เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆบ้านกันค่ะว่ามีผักอะไรกันบ้าง วันนี้จะได้ผักมาทำกับข้าวอะไรบ้าง ไปเดินดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไป ไปเดิน คะน้าเม็กซิกันค่ะ ใบมันไปผัดน้ำมันกินผัดใส่กุ้งผัดอะไรอย่างนี้อร่อยค่ะเนี่ยทำห่อหมกทำ ว่าจะเก็บให้โต้งทำให้ให้พี่โต้งเขาเอาไปทำ แกงปลาดุก ใบยอเนี่ย ซอยๆใส่แกงปลาดุกน่าจะอร่อย อันนี้เป็นฟักข้าวนะคะดงฟักข้าว เนี่ยก็ก็คือลูกอ่ะ ก็เวลาออกลูกมาสุกมั่งไม่สุกมั่งก็ให้คนอื่นไปหมด แต่แต่กินยอดค่ะ เก็บยอด เก็บยอดฟัก
วันนี้ก็เก็บยอดตำลึงกับฟักข้าวนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือผัดกันเลยค่ะ
อันนี้เป็นตำลึงนะคะ เก็บมาจากริมรั้วบ้านกับ อันนี้ก็จะเป็นยอดฟักข้าว นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกินกัน ก็จะมีน้ำตาลนะคะ สีเอ่อ ซอสหอยนางรมค่ะ ไข่นะคะ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวตามชอบนะคะ กระเทียม ค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ ที่บ้านจะชอบใช้เปลวมันหมูนะคะ ทำ ทำน้ำมันค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมที่เราตำไว้แล้ว ยอดฟักข้าว ใส่ไปเลยค่ะ น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย ถ้าชอบน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บกระถั่วน้ำตาลทรายแล้วก็ น้ำมันหอยค่ะ ได้แล้วค่ะ ยอดฟักข้าวผัดน้ำมันหอย รสอร่อยค่ะ ต่อไปก็ตำลึงค่ะ ให้น้ำมันร้อนนะคะ เอาตำลึงใส่ไปเลย ใส่ไปเลยค่ะ ได้ค่ะ เทไปเลยเร็วๆไปเลยค่ะ ก็ให้สุกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูผักริมรั้วง่ายๆนะคะ ก็ใส่ พริกไทยลงโรยพริกไทยลงไปแล้วก็ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริกค่ะ